เจ็ดร้อย
สี่ร้อย
ตังค์มา
พ่อแสน
พอแสนเอาพันหนึ่งพี่เนื้อเงินเอาตังค์มา ห้าบาทเอาตังค์มาเอาหมื่นหนึ่งพี่แบ่งเลยผมซื้อแปดพันเมื่อคืน
จานเก้าพันแล้วกัน
เอาตังค์มา
แปดร้อยได้ไหมครับ
เอาตังค์มาเอาพันหนึ่ง พันหนึ่งโอ้ราคาเท่ากันเลยเอาตังค์มาทั้งคู่อะ
เท่าไหร่หรอวะเพื่อน
อะไรอะพี่เพราะการสั่งพวกสามร้อย ตังค์มาเอาห้าบาท
สามบาท
เอาตังค์มาเลี่ยมนาคเอาพันหนึ่งน่ารักน่ารัก
เจ็ดร้อยพี่
เอาตังค์มาดิเฮ้ยโหใจเอ๋ดิครับนี่พี่เอ๋มาชวนลงอ่างแล้วครับอะไรลูกพี่พอสุดเหรอเอาห้าบาท ตังค์มาสองร้อย ตังค์มาพี่ขโมยได้พี่แต่ก็คิดตังค์ให้ผมด้วยขโมยสามคิดสักห้าก็ยังดีอะไรพี่สี่ร้อยเอาแบ่ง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 ตังค์มาอะไรสามห้าเอาตังค์มาอะไรพี่เอาพันเดียวไม่ต้องต่อ ขอบคุณครับอะไรพี่ สามบาท
ร้อย
สองร้อยเอาจัดไป
คันนี้เท่าไหร่นะ
ห้าบาทเอาตังค์มาห้าบาทเอาตังค์มาอะไร
ตัวทอนเมื่อกี้พันหนึ่ง
โอเครู้เรื่องอะไรลูกพี่สองบาทเอาตังค์มาไหนลูกพี่เอาห้าร้อย
ร้อยนึงแล้วกันพี่
สามร้อยป่ะเอาตังค์มาอันแน่หมกเม็กเรื่องหมกปลาซ่องของน้อยมากเพราะไม่ได้เตรียมตัวเลยสงกรานต์ไหลยาวเกินไปหน่อย สามบาท ตังค์มาเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมใช้จิตสำนึกขายเลยพันห้า
พันหนึ่ง
เอาตังค์มาเพราะว่าผมอยู่บาลานซ์ผมจับพลังบ่อยห้าบาท
สาม
สี่มีกิน เอาตังค์มาถามได้ตอบได้พี่ขโมยได้ซื้อได้นะครับอะไรลูกพี่เอาสี่ร้อยเอาตังค์มาเอาสี่บาทพี่ ตังค์มาใครอยากไปคัดที่บ้านครับเอาห้าแสนครับห้าแสน
เท่าไหร่น่ะ
อันไหนเอาห้าพัน
สองพันแล้วกัน
โอ้ยถูกไปวางไว้ก่อนเลยพี่เดี๋ยวโลหาว่าเอาอ่ะเปล่าสามกล่องสองร้อยขอดูหน้าคนซื้อหน่อยเอาฟรีเลยให้ฟรีหน้าพี่น่ารักอ่ะ เอาพันห้าพี่
พันแล้วกัน
ตังค์มาอะไร สมเด็จเอาไปห้าร้อยสมเด็จเฮียรัตเปล่า
สามร้อย
เอาตังค์มาเอาห้าร้อย สี่ร้อยเอาตังค์มาห้าร้อย ไม่ต้องต่อ โอ้ยพี่เนื้อเงินด้วยเอาเหอะเจ็ดร้อยบัวไม่บัวไม่ขอบคุณครับสองพันเนื้อเงินหมดเลย
พันหนึ่งพี่
ตังค์มาพันหนึ่งพี่
หกร้อย
ตังค์มาอะไรพี่ซื้อเท่าไหร่คู่นั้นอะ
ห้าพันแปดพัน
เอาตังค์มาห้าบาท
ต่าง
ตังค์มา
ตู้นี้ยกเลยได้ไหม
เนี่ยดูดิขายได้ไม่กี่ร้อยเองอะไรพี่ พันห้า
เจ็ดร้อย
พันหนึ่ง
เจ็ดร้อย
เอาตังค์มาอะไรก้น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 เอาพันหนึ่งตังค์มาอะไรอ่ะสองบาท
จานร้อยหนึ่งเขาต่อ
เอาตังค์มาพี่ห้าบาท
สามร้อย
ตังค์มาพี่โน้ตสองแสนรวมมาโน้นด้วยพี่รวมท้ายรถพี่ด้วยสองแสนพาผู้ชาด้วยนะเก็บ ขาย